สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะ เดี๋ยวพามาอัปเดตบอสนกนะครับ น้องอ๊ะอาย โอ้ยนะครับ พี่น้องเพิ่นพากันไปเที่ยว สำหรับน้องอ๊ะอายแล้วก็บอสนก บอสนุนะครับ แล้วก็ทีมงานศิลปินบางส่วนไปเล่นน้ำกัน <laughs> อีหล่าลูกสาวสิถืกอกถืกใจดอกพี่น้อง ได้เล่นน้ำ ได้เล่นน้ำ ได้ขี่บานาน่าโบ๊ทพุ้นเด้ นะครับ เดี๋ยวไปสิพาไปเบิ่งไปชม ไปเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งบรรยากาศเล่นน้ำนี่ สิมาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องนะครับ สำหรับทีมงานหมอลำเสียงวิหค โดยล่าสุดนี่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าฉากนะครับ บอสนก บอสนุนี่ลาวเอาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์กับการตั้งหมอลำคณะน้องใหม่นะครับ นั่นก็คือชื่อว่าหมอลำอลังการโชว์ โอ้ย แต่ชื่อนี่ก็คงสิสุดยอดแล้วงานโชว์นะครับ โดยได้ครูเบล ครูเบลอลังการโชว์นะครับ มาดูแลในงานโชว์ แล้วก็ได้ผู้จัดการใหญ่หมอลำ .com มาเบิ่งบริหารจัดการร่วมกัน โอ้ย รับรองว่าบ่ธรรมดาอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ ราคา 220,000 ฮอด 280,000 พี่น้อง เป็นตาจ้างอย่างคัก ราคาบ่แพง แถมเล่นให้สอดแจ้ง คือจั่งหมอลำคณะใหญ่ๆ 300,000 ก็ถือว่าเป็นการปรับนะครับ ปรับลงมา แล้วก็แข่งขันกันในราคา 200,000 กว่า เพราะว่ามันมีเจ้าภาพที่อยากได้หมอลำลางเทื่อนั่นน่ะ แต่ว่าเงินมันบ่ฮอด 350,000 มีเงินอยู่ 200,000 กว่าเนี่ย บาง 250,000 นี่เป็นตาได้บ่ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นการเกิดโครงการเกิดหมอลำนี่ขึ้นมา ถือว่าเป็นราคากลางจากหมอลำเสียงวิหคนะครับ เป็นวงที่สองหมอลำเสียงวิหคก็ว่าได้ เดี๋ยวพี่น้องแฟนคลับก็รอติดตาม รอให้กำลังใจนะครับ รอเบิ่งว่าในฤดูกาลหน้านี่หมอลำอลังการโชว์นี่สิมาในรูปแบบใด
จะเป็นยากก็บ้านก็เลี้ยงเขาได้ก็ได้ ข้าวน้ำก็บ่กิน นั่งทะเลนตะเลีย
พี่กระโดดมาเลยนะ
โอ้ บ่ย่านดำย่านแหล่หยัง คุณ ไปเถอะบักนี่ก็ได้ ลูกกูทาตะโดนเหรอ บ่ต้องเสียดดอกนานั่น
ไป เอานานี่ละ
อย่าว่าหากทางออกเด้อบักใดก็ได้
ย่านอยู่
<laughs> เทมันได้แห้งโลดเด้อไอ้
พี่เป็นโอเมก้าเหรอ
เฮ็ดให้ลูกข่อยหลาบเนี่ย อยากเล่นคักแท้น้ำ
9
ติ พ่อบ่กล้าเล่นพี่น้อง ย่านหน้าตำมันหมู่ หน้าแฮงน็อตหลายอยู่ เย็นบ่ลูก
เย็นค่ะ
โอ้
ชื่นใจมาก พ่อทำดัง พ่อขันดัง ขัน
หน้าพ่อขันน็อตลูก
หน้าพ่อขันน็อต พ่อก็เลยเล่นไม่ได้
สิมาถิ่มจังใด สไลเดอร์พ่อก็สิคอยตอนลงเอาดอกลูก โอ้ย เอ้า ไม่หยังละบาดนี้ โอ้ย จะเป็นมานำน้ำคักเนาะ จะเป็นมากคักซะ
ขึ้นบ่ได้เด้บัดนี้
ขึ้นได้บ่
เตี้ย
ขึ้นได้บ่ล่ะลูก
ไม่ได้ค่ะ
ขึ้นแม่ บังขึ้นแม่ พุ่นแม่ ไปขึ้นเรือพุ่นแม่
ขึ้นเรือ
เอ้ย ยังล่ะสู
ไม่เหยียบ ขึ้นไป
อ้าว คือสิโดดกระโดดลงรถแล้วนี่ก็ได้ เด็กน้อย ไปไปขึ้น โอ้ย
สิมาแต่งใหม่เลย
โอ้ย โตฮักดัง โอ้ย หัดไข่
โอ้ย ไปไป
เลทได้บ่ครับ
ฮะ
ยังเสร็จ เลท เดี๋ยวนะมันก็เปื่อยหลุด
เอา มึงสิขึ้นจังได๋ล่ะเบี้ยนบัดนี้ มันผู้ใหญ่อยู่
สูงมันเข้าดากค่อยไหม
โอ้ย มันสิเป็นบาปเป็นล่ะ เย็นบ่สัว
พร้อมไป บ่เอา
พร้อมไป
ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้น
พร้อมยัง
ทิมกับทิมก็เป็น
พระเอกลงแล้วกำลังอันบืนขึ้น
เดี๋ยวนะกูใส่อีกซะ
ป้าเจ้าพากันต่ำกันเด้อล่ะ มันปีนลง
คือบ่น้องนั่งหน้า
ไม่เป็นไรค่ะ
มันสิทับน้องเนี่ย
ไม่ทับ
ไม่ทับ
รุ่นนี้แล้วบ่ย่านหยังแล้วล่ะ มีแต่พอมันละย่าน แม่นละเพิ่นบ่หนาบ่มีน็อตเนาะ เอาไป สู้ไหมสู้
สู้ สู้
หนาวเตี๋ย หาก็บ่ได้เสียเส้นสัก
โอ้ย ไปละอีแปรแหลน้อย เอ้ย จนมักคักซะ คุณ หาว่าซั่น ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าดูว่าเป็นหวัดเป็นไข้ มันกอกสิได้ของเอา คุณ ไปละ คุณ คุณ เสียงฮ้อง เอ้ย กูว่าการเล่นกันแล้วกัลยาณน็อตหลุด <laughs> ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ย ปวดหัวเนาะคุณ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 มือ ไม่เห็นบ่ อ้าว เอ้ย เขาว่าได้พริกอยู่กระโดดลง เดี๋ยวถ้าพระเอกโดนพี่น้อง ฟ้ามึงมาดวงแข็งจะโดนมาตกน้ำมูไหม
และนี่คือบรรยากาศนะครับ ไปเที่ยวในวันหยุดสำหรับบอสนกบอสนุ <laughs> นะครับ แล้วก็ลูกสาวหลานน้องอ๊ะอายอีหล่า โอ้ ไปเที่ยวม่วนซื่นโฮแซว เอาฝากไว้นำเลยพี่น้องเด้อนะครับ หมอลำอลังการโชว์ในฤดูกาลหน้าของบอสนกบอสนุ แล้วก็ครูเบลที่เขามาดูแลในราคา 220,000 ฮอด 280,000 เป็นราคาที่แตะต้องได้ก็เว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนศิลปินที่สิมาอยู่นำนี่ บอสนุลาวก็เว้าอยู่เด้ บอสนุลาวเว้าอยู่ว่าบ่มีปัญหานะครับ ศิลปินที่อยู่ในวงต่างๆ นี่ ให้ความสนใจมีมาแล้ว แต่ว่าบ่สามารถที่สิเปิดตัวได้ เพราะว่าเขายังเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ กำลังทำงานอยู่ ดังนั้นรอจบฤดูกาลนี้ เปิดโตมารับรองว่าได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ โตยืนภาษาบ้านเฮาคือ โตหลักมีอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือกำลังเสริมศิลปินใหม่ๆ ที่สนใจที่สิเข้ามาอยู่นำนั่นก็มีคือกัน รับรองว่าบ่ผิดหวังว่าจั่งซั้น เอาฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ วงการหมอลำ นั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์ของบอสโนะ บอสนุกนะครับ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนะครับ